มาจากไปซื้อน้ำมันมาแล้วครับ น้ำมันน้ำมันตกขี้แดงนะครับ งานที่แรกพุ่น นะครับเลื่อยพ่นไป ด้านหลังพุ่นนะครับติดป่าพุ่น อ่ะ ไปเอาน้ำมันมา เพิ่นมาฮอดไฮ่ที่สามแล้วครับ เป็นไฮ่น้อยๆนะครับ หลังจากดันแล้วจักหน่อย ได้ปั้นแล้วครับบัดนี้ มารอบนี้ปั้นแล้วเติมน้ำมันก่อนบ่ อืด นาสิ เขียโล รอบพันหาครับ <coughs> โอ้ บ่แม่นไถเนาะ <laughs> ก็ได้ห้าร้อยกว่าบ่ ตัวนี้บ่แน่ใจนะครับอ่ะ ก็ แปลงนี้ทั้งเบิดประมาณห้าไร่ครับที่เฮาลงไปตอนไถเมื่อวาน ไถเมื่อวานนะครับมื้อนี้ วานแล้วก็ปั้นเลยผุนทีมวาน ผุนสาดเขาแจยังคักผุน อ่า ทีมวานสองคน อ่า มีลมอยู่นี่จักหน่อยนี่ น้ำขังๆนี่ โอ้ยคือสาคือเสคักแท้เนาะ ไฟวาน เอาคักๆบ่ปีนี้ เฮิด เฮิด เออ อุ้ย ขอบขอบขอบเป๊ะ มาฮอดเพิ่นก็เริ่มแล้วนะครับ เพิ่นได้คว้างหนึงแล้วเฮาจังมาจังได้ถ่ายนะครับคว้างนี้ ให้ ให้ที่เฮาโพสที่แรกอะครับ ห่างจากไฮ่มีไฮ่หนึ่งคันแล้วก็เป็นไฮ่ที่เฮาโพสที่แรกนะครับตอนดันยามเช้านะครับลงคลิปแรก มารอบนี้ก็ประมาณสี่โมงกว่าแล้วครับ สิบ สิบโมงกว่าแล้วนะครับ เละเละ เละ เอ้ย ก็บ่ต้องลงคักก็ได้ครับตัวมองเละๆนี่ โอ้ ลืมเว้าฮอดหลังคา เมื่อวานนี้ ซะโมมั่วไอ้หมีสิได้ เกือบถึกไม้ทับหัวครับ ไม้จังใด นะครับมันอยู่ใต้โพนพุ่น นะครับ โพนโตหน่วยพุ่นละจังน้อยเฮาก็จังสิไป เพิ่นละเข้าไป น้ำเล็บแมวจังซี่ล่ะมันก็เฟื่อยออกมาแนวนี้นะครับ บานพอไปถึก เฟื่อยแล้ว ไม้ท่อนซ้ำขานี่ว่าซั่น ตกใส่หลังคาอู้นะครับ แล้วก็เฉียดขาลงไปว่าซั่น บ้านมื้อนี้เพิ่นได้ผ้าใบอิหยังแล้วมันมันมัดซุบๆอยู่หั่นอ่ะ กันแดดได้น้อยนึงครับ อ่า เกือบว่าซั่น อ่า เกือบ ถ้าลงมาคักปานนั้นก็ มีหลับแน่นอนนะครับใครอยู่มันเสียดขาซื่อๆ ตกลงข้างขาว่าซั่น บุญหลายอยู่ นะครับโพ้นก็อยู่หน้านี่ล่ะนะครับ หางว่าหลังคายังติดอยู่กับ เฟื่อยไม้อยู่อยู่กับน้ำเล็บแมวอยู่นะครับ ส่วนที่มันแตกออกไป จนแตกนะครับ ความจริงหลังคาก็มีห้อยแตกอยู่แล้วนะครับแต่ว่าดาม บานมาถึงรอบนี้ก็คือเรียบร้อยเลยนะครับบ่ยั่งห้อยเลย ต้องถอดเลย มันเสียหายแห้ง อันนี้ตื่นแห้งอยู่เมื่อวาน บุญหลายอยู่ เป๋เป๋อึบ เหนียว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  ตัวเหนียวนี่ก็สร้างมันเถาะ ถอยมาแล้วก็ไปให้ไม่ลด คิดว่านะโอ้ ทีมวานพักแล้วพุ่น ไต่หุ่มมาล่างไง เออ แล้วสิมาเหยียบลมนี่อีกเอ้า เอาลองมึงลมบ่ใหญ่ดอก โอ้ย ลมคัก เออ ออกให้ท่านเด้อเขียดหน่อย ปั้นละเอียดอีก มีซ้ำ แต่ว่ากันเหนียวเหลือเกิน มันต้องพาครับ หน้าถ้าขึ้นเป็นสั้น ดินที่ไล่ๆกันนะครับ ก็แบ่งเป็นสี่สั้นครับนี่ สามไฮแรกนี่เป็นสั้นหนึ่ง สองไฮเทิงนี่เป็นสั้นสอง สองไฮขึ้นไปเป็นสั้นสามแล้วก็ไฮติดทางทั้งพูนเป็นสั้นสี่นะครับ ดินเป็นสี่สั้นครับมันค่อย
ไม่ได้ เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้ ยกหน่อยยกหน่อยเออเออ ยกไง
เดี๋ยวเด้อไม่โดน
บ่โดนนะครับมัน เข้าบ่ได้ เข้าบ่ได้เข้ามากันลม ยังคือเป็นสั่นอยู่แบบนี้บัด เดี๋ยวเคลียร์ๆจักหน่อย เอารถมาเติมน้ำมันก่อน โอเคครับ ชั้นแรกนะครับก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับ การปั่นนานะครับ มื้อนี้หาอะไร ขอบคุณที่รับชมมาตรงนี้ครับขอบคุณที่กดติดตามให้นะครับ ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับผู้กำลังสิกดติดตามนะครับอ่ะ สำหรับวิดีโอนี้ ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ